บ้าง นี่คือพิซซ่าแช่แข็งสำหรับคุณหนูสุดรวยจูลี่ และพิซซ่าของคนรวยฟีบี มันก็ดูดีมาก ส่วนพิซซ่าของทีน่า มันดูแพงเป็นล้านเลย สุดยอดกลิ่นหรูหราด้วย ดูเหมือนว่าทีน่าจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ ทีน่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่โยนแบบนั้นเด็ดขาด และมันอร่อยมาก แต่เธอไม่ลองมันด้วยซ้ำ อะไรกันเนี่ย เปลือกหอยมาอยู่ในพิซซ่าได้ยังไงกัน เออ มันดูไม่เห็นน่ากินเลย น่าขยแขงจริงๆ อะไรกัน ฉันไม่ชอบมันสักนิด ในนี้มีอะไรกินได้บ้างไหมเนี่ย ทุกอย่างไม่มีรสชาติเลย โอ้ ฉันนึกได้แล้ว ฉันต้องการส้อมและก็มีด มันอยู่ในนี้แหละในถุงขยะ ใช่แล้วเจอสักที ฉันสามารถกินได้อย่างคนรวยตอนนี้ อืม ฉันจะกินขอบพิซซ่าอย่างเดียวมันอร่อยที่สุด เพราะที่เหลือมันห่วยมาก นี่มันอร่อยจริงๆ อยากลองไหมล่ะ ไม่เหรอฮะช่างเถอะ ฉันจะกินให้หมดเลย อืม ครั้งนี้ฉันได้ของที่อร่อยจริงๆ ดีจังเลย โอ้ยน่าขยะแขยงอะ ในที่สุด ตาเธอแล้ว โอ้ฉันรอตั้งนานนะ ฉันจะกินให้หมดเลย มันน่ากินมาก โอ้ฉันไม่ต้องการขอบแล้วล่ะ เพราะฉันไม่ชอบมัน โอ้อะไรเหรอ อยากกินงั้นเหรอ ก็ได้ ถามจริง โอ้พระเจ้า มันก็แค่ขอบพิซซ่านะ ส่วนฉันจะกินพิซซ่าที่เหลือ มันน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆ โอ้สุดยอดไปเลย ฉันกินหมดแล้ว ทิ้งทำไม ฉันจะเก็บกล่องพิซซ่าไว้ มันเอาไว้นอนได้ตอนหนาวๆอ๋อ งั้นตาฉันแล้วใช่ไหมะ โอ้แย่ที่สุด ฉันกินพิซซ่าราคาถูกได้ยังไงเนี่ย แถมแช่แข็งด้วย ฝันร้ายชัดๆเลย
No.
โอ้ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย เชฟฉันต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ ทำให้มันอร่อยด้วยนะคะ ฉันจะจ่ายเงินอย่างงามเลย โอ้ เธอมีพ่อครัวส่วนตัวด้วย ก็ใช่แน่นอนอยู่แล้ว เขาคือพ่อบ้านส่วนตัว ผู้ช่วย คนทำความสะอาดบ้าน และคนทำการบ้านให้ฉัน มาดูกันว่าเขาทำอะไรมาให้ฉัน มันพร้อมแล้วล่ะ โอเค ดูน่ากินขึ้นนิดนึง โอ้ ใช่แล้วล่ะ ใส่ผงทองคำลงไปด้วย ฉันกินได้เท่านั้นแค่ต้องมีสีทอง เอาล่ะ มาลองกัน ฮะ มันก็ดูไม่เลวนะ แต่รสชาติน่าขยะแขยงอยู่ดี คนจนกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย หยุดนะ ฉันจะเป็นคนแรก โอ้มันคือสปาเกตตี้เหรอ ดูธรรมดามาก นี่ทีน่าห้ามกินนะ เอิ่มก็ได้ฉันจะลองก่อน พาสต้าดูแปลกๆงั้นใช้ส้อมกินขึ้นมา กลิ่นหอมดีนะแล้วรสชาติล่ะ โอ้ก็ไม่เลวเลยและฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้วด้วยฉันเติมซอสมะเขือเทศลงไปในสปาเกตตี้สักหน่อยมันต้องอร่อยขึ้นเป็นล้านเท่าแน่ จูลี่เธอทำลายความอยากอาหารของฉันนะด้วยหน้าแย่ๆของเธอเนี่ยมันอร่อยจะตาย แล้วเข้าอย่าทำหน้าแบบนั้นสักทีนะ ทีน่าหยุดขออาหารได้แล้วด้วย ออกไปนะ มาสำหรับฉันคนเดียวอร่อยจัง เออน่าขยงอะพวกเธอกินไปได้ยังไงกันมันดูแย่แล้วรสชาติต้องแย่กว่านั้นแน่ๆแล้วใครต่อล่ะทีน่า แล้วเข้า ได้เลยฉันได้พาสต้าสุดหรูราคาแพงกับอาหารทะเลอีกแล้วอ่ะน่าขยะแขยงอ่ะไม่นะ ฉันไม่ชอบอ่ะจูลี่กินไปได้ยังไงกันเนี่ยพวกนี้เนี่ย ฉันอยากได้พาสต้าของเธอจริงๆล่ะ ไม่หรอก็ได้มาดูกันว่าเป็นฝันร้ายแบบไหนกัน มันคืออะไรอ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหรอฝันร้ายชัดๆฉันไม่อยากกินแบบนี้เลยอะฉันไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต โอ้ยเธอทำอะไรเนี่ยทำไมทำหน้าแบบนั้นมันคือผลงานชิ้นเอกของการทำอาหารนะ โอ้ไม่นะฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะจ่ายเธอ นี่มาเปลี่ยนกันไหมทีน่า โอ้แน่นอนฉันเห็นด้วย ใช่แล้วฉันไม่ได้กินบะหมี่สุดโปรดมานานแล้วล่ะ งั้นก็ตกลงใช่ไหมเอามาให้หน่อยสิ โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันจะได้กินพาสต้ากับอาหารทะเล มันอร่อยเกินบรรยายยายคนจนเอ้ยกินเหมือนหมาป่าที่หิวโหยเลย แล้วนี่คืออะไรเงินเหรอใครต้องการมันกันแน่เอามาเช็ดมือดีกว่า เสร็จแล้ว อะไรอ่ะเงินเหรอไม่มีใครต้องการงั้นฉันจะเก็บมันไว้เองแล้วกันนะ ฉันจะไปซื้อกระเป๋าแล้วก็รองเท้าด้วย อยากรู้จังเลยว่าฉันได้อะไรอ่ะ ฮะนี่เรากันเล่นยังไง ฮะคนธรรมดากินได้ยังไงมันคืออะไรเนี่ย ต้องกินยังไงล่ะ เอามาให้ฉันสิเดี๋ยวทำให้ดู มันคือกาแฟสำเร็จรูปนะแค่แกะซองแบบนี้แล้วก็เทลงในน้ำ แล้วก็ใส่ปากนิดหน่อยฮะ มันอร่อยมากจากนั้นผสมให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้ ดูสิว่าฉันดูสง่าแค่ไหนนี่คือเครื่องดื่มของเทพเจ้าล่ะ ฟีบี้ส่งให้เธอหน่อยสิ เครื่องดื่มของเทพเจ้างั้นเหรอ กลิ่นมันแย่มากนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย รสชาติก็แย่จริงๆฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนจะไม่กินอีกแล้ว เธอเป็นใครถึงมาบังคับฉันเนี่ย เอาก็ได้จะลองสักหน่อยแต่รู้อะไรไหมเฮ้ นั่นคือดาราฮอลลีวูดดิ โอ้ฉันเห็นไปแล้วดีจังไม่มีใครเห็นนะ อ๋อใช่ฉันดื่มหมดแล้วล่ะตาใครล่ะฟีบี้กินแล้วเข้า ฉันพร้อมอยู่แล้ว แล้วมันคือกาแฟสตาร์บัคส์เจ๋งไปเลยมาลองกัน สุดยอดอร่อยมากๆฉันรักกาแฟแก้วนี้ อืมอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ว่าฉันจะลองข้างในด้วย อืมฉันชอบจัง ทีน่ามองอะไรอะเธอทำให้ฉันไม่อยากกินอาหารจริงๆนะ อยู่สักทีเถอะ เปิดฝาได้แล้ว ได้เลยด้วยความยินดี โอ้โห เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจัง แต่ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต ต้องใช้ยังไงล่ะ เอามาส่องน้ำมูกพอดีเลย เอ้ยน่าขยะแขยงอะ ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วย อู้ช็อกโกแลต ฉันชอบช็อกโกแลตนะ มันอร่อยมากๆ แล้วมีอะไรอีกนะ โคตรอะไรเนี่ย มันเขียนว่าอบเชยเออ แย่ที่สุดเลย ฉันจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้วอะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม โอ้ กาแฟมันสีทองด้วย เจ๋งใช่ไหมฮะทีน่าฟันของเธอก็เป็นสีทองทุกซี่เลย มันดูแพงเป็นล้านน่ะ ฉันหวังว่าเธอจะประทับใจกาแฟแสนแพงแก้วนี้นะ แต่เธอไม่ควรทำแบบนั้นเลย ลูกค้ารวยๆไม่ถ่มน้ำลายในร้านอาหารนะ เธอต้องดื่มสิ ดีขึ้นเยอะ งั้นไปต่อกันเลย และครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้เจ๋งไปเลยมันคือเบอร์เกอร์ ครั้งนี้ฟีบี้โชคไม่ดีเท่าไหร่ เบอร์เกอร์ของเธอถูกสุดๆ แต่ทีน่าได้เบอร์เกอร์ราคาแพง และมันก็ดูน่าทึ่งมาก ในที่สุดคุณหนูจูลี่ของเราก็ได้อาหารที่เหมาะสมกับเธอแล้วมันคือเบอร์เกอร์สีทอง แต่ว่าทีน่าไม่รอคนอื่นเลยเธอเริ่มแล้วล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยงอะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ชุดฉันเปื้อนหมดแล้วเห็นไหม โอ้แม่จ๋าเธอเป็นสัตว์หรือยังไงกันเนี่ย ไม่มีมารยาทเลยสักนิด ฟีบี้กินเบอร์เกอร์ของเธอได้แล้วนะ
Oh my.
โอ้ด้วยความยินดีฉันหิวมาก แต่ข้างในไม่มีอะไรเลยอะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แน่นอนฉันมีซอสด้วย เพิ่มลงไปในเบอร์เกอร์เลย มันจะได้อร่อยยิ่งขึ้น ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยนะ เจ๋งมาก เอาล่ะมาลองกัน อืม สุดยอด อร่อยขึ้นเป็นล้านเท่า เฮ้ย เธอกินเข้าไปได้ยังไงกัน นี่เมืองไร้วัฒนธรรมสุดๆ ฉันต้องลืมเรื่องนี้ด่วน เธอต้องการอะไร อ๋อ ตาฉันแล้ว ในที่สุด ฉันหิวพอดี ฉันต้องการความช่วยเหลือ เอาถุงมือมาให้ฉัน แบบทองคำนะ ในที่สุดออกไปได้แล้ว ต้องการอะไรเงินเหรอ ก็ได้เอาไปสิ นายอยากได้เท่าไหร่กัน ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เอาไปหนึ่งดอลลาร์ก็พอแล้วออกไปจากที่นี่ซะ ได้เวลาที่ฉันต้องกินอาหารแล้ว เบอร์เกอร์อันนี้ดูน่าอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันไม่อยากให้มือเลอะด้วย เอาล่ะ ฉันมีถุงมือสีทองแล้ว และมันน่ากินมาก โอ้ สุดยอดไปเลย จูลี่ออสการ์ทีน่าพร้อมเริ่ม challenge แล้ว
Okay.
ดูเหมือนว่าออสการ์อยากเริ่มก่อน เออดูเหมือนมีบางอย่างที่น่ารังเกียจอยู่ข้างใน เอ้ยหัวหอมเหรอน่าขยะแขยงอะฉันเกลียดมันต้องกินจริงๆเหรอเออก็ได้ฉันไม่โกหกหอมโง่ๆหรอกไปกันเลย ฉันทำได้ เอ้ย เธออยากกินไหม เร็วเข้า
Hey!
เธอต้องกินให้หมดนะ ก็ได้ฉันรู้แล้วฉันทำได้ โอ้ยน่าขยะแขยง ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงอะ ฉันอยากร้องไห้แต่ไม่ใช่นะฉันแสบตา โอ้ยังมีอีกตั้งหลายหัวเลยฉันกินไม่ไหวแล้ว โอ้จริงเหรอเนี่ย อะไร ยังมีอีกหัวเหรอไม่ล่ะฉันไม่กินแล้วไม่มีทางโอ้ฉันจะไม่ไหวแล้วมันออกมาแล้ว โอ้โทษทีฉันกั้นไม่ไหวแล้วสาวแต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกลูกหนึ่งโอ้ไม่นะ เอ้าอย่านะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฉันเหลือต้องทำยังไงปิดปากเขาไว้ด้วยเทป เงียบไว้นะออสการ์ แบบนี้เธอต้องไม่เลอะแล้ว โอ้เขายังชั่ว ดูเหมือนว่าฉันถึงตาฉันแล้ว งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ว้าวมันคือเค้กสายรุ้ง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันชอบมันที่สุด หอมด้วย ฉันอยากกินบ้างอย่าเข้ามาใกล้นะออกไปเลย ตอนนี้ตาฉันกินแล้วสายรุ้งแสนวิเศษอะไรอีกอะ แบ่งเราบ้างนะ ไม่มีทางหรอกฉันบอกแล้ว ครั้งหน้าอาจแบ่งก็ได้ โอ้ เป็นสายรุ้งที่อร่อยสุดๆแล้วข้าวที่หน้าเปิดได้แล้ว
Cool.
โอเคงั้นมาดูกัน เออมันคืออะไรอะ น่าสนใจจังผงนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ย มีไว้ทำอะไรอะ มันช่างน่าสงสัยน่าหลงไหลเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่าอยากนอนนะ เออแล้วเข้าตอนสิทีน่าไปอะไรไป ดูเหมือนว่าผงนี้มีอะไรแปลกๆนะ ออสการ์เขียนว่าอะไรโอ้ผงทำให้ง่วงเหรออะไรกันเนี่ยทีน่าตื่นเหมือนเจ้าหญิงนิทานเลย จะปลุกเธอได้ยังไงกันนะ โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันมีของ ตอนนี้แหละได้เวลา ฮะมันคืออะไรกันเนี่ยเหม็นมากเลย รู้อะไรไหมเธอได้ผงนอนหลับอ่ะอ๋อจริงด้วยเข้าใจแล้ว นี่ฉันมีไอเดียแล้วอย่าแกล้งคนไหมล่ะ อย่าทำแบบนั้นนะเพื่อนๆฉันคิดว่าฉันเดาได้แล้วว่าเธอทำอะไร ดอกกุหลาบแสนสวย กลายเป็นดอกไม้วิเศษใส่ผงลงไปแล้วก็ลงมือได้ นี่
Cool.
จูลี่ วันนี้เธอสวยมากเลย นี่สำหรับเธออ๋อน่ารักจังเลยออสการ์ขอบคุณนะ หอมมากด้วย อ๋อ อ๋ออะไรอ่ะ เออไม่ใช่ที่เค้กนะเอาเค้กมา โอ้ใช่แล้วมันของเรา แล้วเข้ามากินกันเถอะ โอ้พวกเธอนี่ โอ้นี่มันอร่อยมาก ตู้เซฟใหม่ยูฮูดูเหมือนว่าครั้งนี้ที่น่าอยากเริ่มก่อน งั้นก็โชคดีนะ มาดูกันว่ามีของอะไรอร่อยรออยู่อะไรอะ มะนาวเหรอ
Oh no!
ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะฉันไม่อยากกินนะ ให้กัดเลยเหรอมีเปลือกด้วยนะ โอ้ก็ได้ โอ้ยมันเปรี้ยวมากเลยนะฉันเป็นตะคริวไปแล้ว ดูสิฉันทนไม่ไหวแล้วนะ หืมอย่าหัวเราะฉันสิ ฉันอยากเห็นพวกเธอเคี้ยวมะนาวบ้าง ออสการ์เปิดได้แล้ว ก็ได้ตอนนี้แหละ เอออะไรมันเปิดไม่ได้อะ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเข้าโอ้เปิดได้แล้วดูสิ ขอบคุณขอบคุณสาวๆเอาล่ะ โอ้ดูนี่สิเครื่องดื่มแก้วนี้เป็นของฉัน นี่ออกไปเลยนะอย่าเข้าใกล้ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้น โอ้กลิ่นหอม แล้วเข้าจูลี่เปิดเซฟ อยากรู้จังเลยคืออะไรอ่ะ โอ้มันดูเหมือนกล่องอะไรสักอย่างอ่ะ มีไส้อยู่ข้างในด้วยน่าสนใจจังแต่ทำไมฉันต้องการมันด้วย ฮะแต่ว่ามันไม่เข้ากับชุดฉันเลย โอ้มีนาฬิกาอยู่ด้วย อาจเป็นนาฬิกาจับเวลาก็ได้นะ แปลกจัง เอาล่ะฮะพวกเธอเป็นอะไรกันเวลาหยุดเหรอจริงอะโทษทีนะแต่ฉันต้องการเครื่องดื่มแก้วนี้ออสการ์ และก็ขนมด้วย โอ้อร่อยจังเลย และก็ขนมอร่อยๆนี้ด้วย มันต้องเป็นของฉันทั้งหมดอร่อยมาก นาฬิกานี่มันวิเศษจริงๆ ทีน่าฉันเกือบลืมเธอไปเลย หืมฉันรู้แล้วต้องทำยังไงโอ้จูลี่อย่าเล่นอะไรแผลงๆสิ ตอนแรกเธอก็ดื่มเครื่องดื่มไปแล้วตอนนี้เธอแกล้งพวกเขาอีกเหรอ แต่ตอนนี้ฉันต้องแปลงโฉมให้ออสการ์ ได้เวลา เธอแต่งหน้ามานานแค่ไหนกันเนี่ยจูลี่ อยากรู้จังเลยว่าเธอจะแต่งยังไงฮะ แบบนี้ออสการ์ต้องดูหรูเลิศ ฮะนาฬิกาวิเศษฉันอยู่ที่ไหนอะ บูม ยินดีต้อนรับสู่ความจริงนะทุกคนหวังว่าจะชอบนะเซอร์ไพรส์ของฉันอ๋ออะไรอะ อะไรเครื่องดื่มของฉันน่ะ ฮะถือเธอสิตลกจังเดี๋ยวเธอก่อนสิอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเหมือนตัวตลกเลย ดูกระจกก่อนสิ อะไรอ่ะเออ เออฝันร้ายชัดๆเออ เออ เอาล่ะพร้อมกับ challenge ต่อไปหรือยัง
One, two, three, four, five.
ออสการ์เธอได้เปิดก่อน แต่ว่าไม่จูลี่เปิดคนแรก อดใจไม่ไหวแล้วในตู้เซฟของฉันคืออะไรโอ้พริงเกิลบะหมี่เหรอมันอร่อยมากๆต้องคีบคำใหญ่ๆออกมา แบบนี้ดูนี่สิ เอาใช่แล้วเราไม่ไหวแล้วอยากกินให้หมด นี่อย่ามองนะ เออฮะเธอตลกมากเลย ดูตัวเองก่อนสิมีแต่อาหารนะ ฮะฉันไม่สนหรอกก็มันอร่อยมากๆอืมมีความสุขจัง อ๋อแล้วใครต่อล่ะตาเธอแล้ว ใช่แล้วตาฉันเอง มันคือ ซอสพริกซาบาสโกจะกินได้ยังไงอะ ฉันฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ มันเผ็ดมากนะ เออก็ได้ฉันไม่กลัวความยากลำบากซอสแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอกฉันทำได้ เออ มันก็แค่หยดเดียวโอ้ยเผ็ดเด้อนี่มันซอสอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่เอานะออสการ์อย่ามาอ่อนนะ ขอฉันเปิดตู้เซฟก่อนนะ โอ้ดูนี่สิ สวยจังเลย ฉันชอบหิมะ มันดูวิเศษมาก ลูกแก้วลูกนี้ก็สวยมากด้วยทำอะไรได้อ๋อ เย็นจังเลยอะ เอาไม่นะฉันทำมันแตก ดูเหมือนว่าอะไรเกิดขึ้นด้วยอ๋อหนาวอะ ทำไมมันหนาวจัง แต่ฉันไม่เป็นไรเออเกิดอะไรขึ้นกับทีน่าจูลี่กันด้วย ทำยังไงดีแข็งไปหมดแล้ว ฉันต้องช่วยพวกเธอด้วยซอสพริกตาบาสโก ตอนนี้ต้องทำให้มันร้อนขึ้น เออ ฮะ โอ้ออสการ์มันได้ผลจริงๆแต่ดูเหมือนว่าออสการ์กินซอสพริกมากเกินไปแล้ว จูลี่จะต้องช่วยเพื่อนของเธอนะ โอ้ดอกกุหลาบสวยจังเลยแต่เพื่ออะไร อ๋อเธอฉลาดมากเลยจูลี่ใช่แล้วพวกเธอเป็นทีมเวิร์กแบบนี้เราไม่แพ้แน่นอนทำได้ดีมากแล้วเจอกันใหม่นะ เธอไม่ว่านะฉันเริ่มก่อนนะเอาละ งั้นก็มาดูกันว้าวไก่ทอด เค เอฟ ซี สุดปอด อืมกลิ่นหอมจังเลยฉันชอบไก่ทอดใหม่ๆแล้วซอสมะเขือเทศอยู่ไหน วิเศษนี่เธอมีอาหารของเธอนะโอ้จริงด้วยมาเปิดกันเถอะ ฉันได้ เค เอฟ ซี เหมือนกัน มีความสุขจังโอ้ข้างในมีช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิ สุดยอดไปเลย ฉันไม่เคยลองมาก่อนเลยมันอร่อยเป็นบ้า อืม อร่อยเกินบรรยาย เธอกินได้น่ากินมาก ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแล้วรออะไรอยู่ล่ะ เออก็จริง มีของอร่อยรอฉันเหมือนกัน อืม แป้งกรอบสุดๆโอ้เจ๋งไปเลย ฉันลืมไปต้องกินกับซอสมะเขือเทศด้วย มันจะอร่อยยิ่งขึ้น อืม อะไรอ่ะ อย่าโยนขยะมาได้ไหมเนี่ย อ๋อโทษที ไม่ได้ยินเลยว่าเธอพูดอะไรอ่ะ มาอร่อยมากๆหยุดไม่ได้แล้ว นี่มันวิเศษมาก โอ้สุดยอด ฉันมีความสุขจัง
Oh my god.
โอ้หยุดได้ไหมระวังหน่อยสิ โทษที พูดไปงั้นแหละพอกันที เธอขอเองนะ นี่คือสงคราม ทหารพร้อมออกรบแล้ว ตอนนี้เธอจะได้รู้พลังของฉัน เอาระเบิดไปเลย อ๋ออะไรอ่ะ โอ้พอกันที ฮะโดนเต็มเต็ม อยากได้สงครามก็ต้องมีสงคราม เธอตลกจังเลยตลกมากฮะเอาไปเลย อะไรอ่ะเป็นไงล่ะชอบไหม แล้วเธอล่ะ ฮะ อืมอร่อยจังเลย เร็วเข้าหยุดหัวเราะนะ เธอทำอะไรลงไปอ๋อแต่ว่าพวกเราดูตลกมากเลยฮะ อ๋อ ฉันไม่นึกถึงเลย ฮะมันกินได้อะไม่อยากจะเชื่อกินหอมมากด้วย ฮะงั้นก็มากินด้วยกันนะ โอ้อร่อยจัง
Let's go!
อ๋อฉันได้กินเหม็นๆมันจากไหนอะใต้ฝาของเธอแน่ๆอะไรอะเออจริงๆงั้นเหรอกลิ่นเหม็นเป็นบ้าเลยฝันร้ายชัดๆเอามันออกไปแล้วเข้า รู้แล้วเดี๋ยวนี้แหละก็เหมือนกระดาษชำระธรรมดา ต้องหยิบมันออกไป อ๋ออดทนไว้ฉันทำได้ อ๋อฉันอยากจะอ้วก ไม่ใช่ที่ฉันนะเฮ้ยหายไปแล้ว ฉันลืมไปเลยมันสกปรกไม่มีใครเห็นใช่ไหม ฉันกลัวที่จะเปิดมันนะอ๋อ มันคืออืดแต่ว่าไม่เหม็นเลยแปลกจัง โหดูเหมือนว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตล่ะ อืมอร่อยจัง นี่มันคือช็อกโกแลตจริงๆและกระดาษชำระทำมาจากอะไรอะเหมือนจะกินได้นะ โอ้เจ๋ง มันคือฟองดอง โอ้เย่ฉันได้เค้กเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆ ดูนี่สิ โหนี่มันวิเศษไปเลย เธอจะไม่แบ่งฉันหน่อยเหรอ ไม่ใช่ครั้งนี้ อืมตามใจ ฉันอยากกินให้หมดด้วยตัวเอง นี่มันเจ๋งไปเลย เฮ้ยยายตะกะโอ้ไอเดีย ตอนนี้ฉันจะแกล้งคนแล้ว ได้เวลา ฉันจะพันตัวเองด้วยกระดาษชำระให้เหมือนมัมมี่ และทำให้ยายคนสวยตกใจไปเลย นี่มันวิเศษมาก เน่ อะไรอีกอ้าวแม่จ๋าช่วยด้วย ฮ่าเป็นไงล่ะ การแกล้งของฉันสำเร็จด้วย เป็นการแกล้งที่สุดยอดไปเลย ในตอนที่คนสวยยังไม่ฟื้นจะลองเค้กของเธอ เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และมันใช่จริงๆ เธออยากเป็นคนแรกไหม งั้นก็เปิดเลย ว้าว ฉันชอบซูชิ ฉันโชคดีจัง
Oh.
มาดูกันว่าเธอได้อะไร ได้เลย ฉันอยากรู้เหมือนกัน เจ๋ง ฉันชอบซูชิเหมือนกัน ดีจังที่มีตะเกียบญี่ปุ่นมาด้วย มันทำให้การกินสนุกยิ่งขึ้น ก่อนอื่นต้องจิ้มซูชิที่ซีอิ๊ว แล้วก็กินได้เลย อืม อร่อยจัง เออแต่ขาดอะไรไปนะ ฮะ จริงด้วย ฉันมีสปริงเกิลสีชมพูอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ ต้องเอามันมาทำให้จานนี้ดูสวยงามและน่ารักยิ่งขึ้น เหมือนฉันเลย เจ๋ง ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะ แล้วเข้าตาเธอแล้ว เฮ้ยลำไยยายคนสวยไม่ได้เก็บสีชมพู ส่วนฉันมีตะเกียบสีดำ แต่ช่างเถอะ อย่างน้อยน่าจะสอนวิธีใช้มันให้ฉันหน่อยนะ ต้องทำอย่างนี้เหรอ ไม่อะ อะไรหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอแล้ว ฉันไม่ต้องการมัน ฉันจะกินมันด้วยมือ ฮะ ใช่แล้ว มันยอดมาก ฉันก็อยากกินบ้าง นี่มันวิเศษไปเลย งั้นก็มาลองราดช็อกโกแลตกัน ใช่แล้วมันคือขนมซูชิ อร่อยเลิศ หืม สุดยอดไปเลย ตีมือ เก่งมาก เริ่มเลย โอ้มันคือระเบิด ก็ได้ช่วยที เอาไป ฉันกลัว ไม่เอา ต้องขอความช่วยเหลือ เอาไปเลย เอาไปนะ ให้ตายทำยังไงดี มันไม่หยุดทำงาน เอ๊ะ นิ้วเหรอ มันไม่ใช่ระเบิด มันแปลกๆนะ และรสชาติก็ดีด้วยโอ้ใช่แล้วมันคือเค้ก มันต้องลองแล้วล่ะ เธอทำอะไรอ่ะ เธอกำลังกินระเบิด โอ้นี่มันเค้กแสนอร่อยฉันชอบช็อกโกแลตมากด้วยอ๋อมันคือเค้กหัวแทบแย่นะ อืมอร่อยเกินบรรยายฉันชอบมันสุดๆใครจะคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ใช่ แม้แต่ตัวจับเวลาก็กินได้ด้วยนะ มันนุ่มและก็นิ่มมาก ละลายในปากกันเลยมีความสุขจัง
Oh my.
โอ้ โอ้เจ๋งแต่นั่นหมายความว่าฉันมีระเบิดจริงๆอยู่ใต้ฝาของฉันโอ้แม่จ๋า โอ้ไม่นะทำอะไรสักอย่างสิเธอต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ อ่าใจเย็นๆใจเย็นต้องรวบรวมความคิดซะก่อนเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ใช่แล้วเราต้องตัดลวดเพื่อให้ระเบิดหยุดทำงาน นั่นคือสิ่งฉันต้องทำด้วยกรรไกรขั้นเทพ เออเพื่อนเธอหายไปไหนอะฉันอยู่ใต้โต๊ะไอเดียเจ๋งมากแล้วเข้ารีบตัด ตั้งสติก่อนนะฉันทำได้ ฉันทำได้มือของฉันกำลังสั่นต้องตัดเส้นลวดไหนอะ ถ้าฉันตัดผิดมันจะระเบิด โอ้เอามาให้ฉันเลยก็ได้ ให้ตาย แล้วเข้ามันตัดไม่เข้าจริงๆทำยังไงดีเวลาจะหมดแล้ว เอออย่าเป็นลมนะตื่น อยู่ที่ไหนเออ เออ เอาล่ะฉันต้องฝังระเบิดไว้แล้วก็เอามันนั่งทับ เพื่อให้ต้านแรงระเบิดให้ได้ แบบนี้แหละเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออเธอโอเคไหมเออ ช่วยด้วยฉันบินแล้วอ่า หลบนะช่วยฉันด้วยฉันจะหลอนแล้ว โอ้ ฉันว่าฉันไม่เป็นอะไร โอ้ย ระเบิดบ้า ฉันกลัวแทบแย่นะ ฉันเป็นคนแรกไม่ฉัน มาเป่ายิงฉุบแล้วกัน ฉันชนะเห็นไหมบอกแล้วฮะ มาดูกัน โอ้ว้าวมันคือฮอทดอก โชคดีสุดๆอิจฉาไหมล่ะ ก่อนอื่นต้องราดซอสมะเขือเทศลงไปและกินอย่างมีความสุข ฮะทำไมไม่ไหลออกมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องบีบให้แรงกว่าเดิมอ่า ฮะตลกมากเลยฮะ ไม่ตลกเลยนะแค่เช็ดหน้าก็สวยเหมือนเดิมแล้ว เย้ฉันทำได้โอ้กลิ่นหอมน่ากิน อืม ขอบ้าง
No.
มาลองกันเลย อืมสุดยอดไปเลย หืม สมบูรณ์แบบ ฉันก็หิวเหมือนกันนะเธออาจจะไม่เห็นก็ได้ฉันเข้าไปเงียบๆอ๋อไม่มีทาง โอเคเธอจับฉันได้ ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ยอมแกให้ใครหรอก อืม โอ้เธอทำได้ยังไงอะ นั่นมันบ้ามากเรียนรู้ไว้นะ เธออยากเห็นอะไรเจ๋งๆกว่านี้ไหมล่ะ เออ นี่มันเกินไปแล้ว เธอกินได้ไม่งามเลย เอาก็ได้ ตอนนี้ตาเธอกินได้แล้ว โอ้ว้าวฮอทดอกของฉันก็ดูน่ากินเหมือนกัน ฉันเดาได้ว่ามันทำมาจากอะไร แน่นอนจากช็อกโกแลตยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันราดช็อกโกแลตลงไปแล้วก็กินอย่างมีความสุข และไม่แบ่งใครด้วย
อืม
โอ้ว้าวช็อกโกแลตเยิ้มๆสวยจังเลย และมันก็หวานอร่อยมาก ได้เวลาลองเค้กแล้วด้วยฉันชอบมันสุดยอด ฉันอยากกินเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างล่ะคนสวยยูฮูแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม งั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ตะกะเอ้ย พอกันที นี่ ดูนี่นะ ฉันทำอะไรได้ด้วยล่ะ เออเกิดอะไรขึ้นนะคอของเธอยืดได้อะ